หลักสูตร CCIO นะครับก็ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ หก แล้ว เริ่มต้นมาจากการที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเราทำงานด้าน การพัฒนาเมืองนวัตกรรมนะครับ เราเรียกว่าการพัฒนา เอ บี ไอ นะครับ Area Based Innovation เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องมีการนำเสนอตัวองค์ความรู้แล้วก็ความเข้าใจที่ มีต่อเมืองว่าเมืองคือแม่เหล็กสำคัญในการดึงดูดให้นวัตกรแล้วก็บริษัทรวมทั้งกลุ่มบุคคลทั้งหลายที่เขาทำนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยในเมือง หรือว่าอาจจะอยู่อาศัยอยู่ในเมืองแล้ว แต่ยังไม่ได้พัฒนาเรื่องของการทำให้เมืองเป็นเมืองน่าอยู่ แล้วก็ทำให้เมืองเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวเร่งทำให้เกิดนวัตกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตร CCIO เนี่ยก็เลย พยายามจะรวมเอาศาสตร์สามศาสตร์เข้ามาไว้ด้วยกันนั่นคือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการนวัตกรรม เรื่องของการบริหารจัดการเมือง แล้วก็ในส่วนของการมองอนาคตนะครับที่เราเรียกว่า Foresight ต่อมานะครับในรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ หก แล้วก็มี สิ่งที่พิเศษมากขึ้นนะครับว่า องค์กร สอง องค์กรนะครับคือ NIA กับ CEA เนี่ยเราเริ่มโครงการในการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าย่านนะครับ CEA พัฒนาย่าน สร้างสรรค์ NIA พัฒนาย่านนวัตกรรมขึ้นมาก็หลายปีแล้วนะครับทั้งสององค์กรก็มีทั้งเครือข่ายมีทั้งองค์ความรู้รวมทั้งตัวอย่างสำคัญที่จะนำเสนอให้กับผู้ที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรรุ่นนี้เนี่ยได้เข้าใจว่าการพัฒนาเมืองเนี่ยมันมีหลายมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรวมทั้งนวัตกรรมและล่าสุดที่เรารวมเข้ามานั่นก็คือเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับ ต้องมองว่าจากยุทธศาสตร์สำคัญนะครับของสำนักงานเนี่ยเรามียุทธศาสตร์ตัวใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็คือการพัฒนาระบบนวัตกรรมที่เปิดมากขึ้น ส่วนหนึ่งก็คือต้องพัฒนาความสามารถในระดับภูมิภาค พอพูดถึงในระดับภูมิภาคหนีไม่พ้นนะครับ ต้องทำงานร่วมกับ ระบบที่อยู่ในระดับเมือง นี่คือความคาดหวังว่าเราจะได้เครือข่าย ได้นวัตกร ได้องค์กรที่พร้อมที่จะทำนวัตกรรมร่วมกันกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล อบต องค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมทั้งบริษัทในพื้นที่ในเมืองหลักที่เป็นเมืองเศรษฐกิจ แล้วก็เมืองที่มีศักยภาพในการเป็นเมืองในระดับโลกได้นะครับ ตอนนี้เรามีเมืองระดับโลกประมาณ สี่ เมืองก็คือกรุงเทพ พัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตนะครับ ที่ติดชาร์ตอยู่การเป็นเมืองสตาร์ทอัพของโลก
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนนะครับเรา หนึ่งในภารกิจของเราก็คือเราต้องขับเคลื่อนย่านนะครับแล้วก็เมืองสร้างสรรค์นะครับและแน่นอนครับการขับเคลื่อนย่านแล้วก็เมืองสร้างสรรค์เนี่ยนะครับจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้ทำงานกับผู้บริหารเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เยี่ยมมากนะครับในการที่เราจะ ให้ความรู้นะครับแล้วก็ กำหนดแนวทางต่างๆนะครับแล้วก็ให้ผู้บริหารเมืองเนี่ยมีความเข้าใจนะครับว่านอกเหนือจากเทคโนโลยีนอกจากนวัตกรรมแล้วเนี่ยนะครับความคิดสร้างสรรค์และการพัฒนาเมืองสร้างสรรค์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำงานร่วมกันนะครับกับทาง NIA มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ประกอบการที่เข้ามาร่วมในโครงการเนี่ยนะครับจะเข้าใจในมิติต่างๆและเป็นมิติที่ครบถ้วนนะครับเทคโนโลยีนวัตกรรมแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับนำไปประกอบกันนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนเมืองแล้วก็ย่านต่างๆทั้งในมิติของเศรษฐกิจในมิติของชุมชนแล้วก็ในมิติของความปลอดภัยแล้วก็ความยั่งยืนด้วยครับ
นะคะนอกเหนือจากที่เราบอกไปแล้วนะว่าคนที่มาเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคสังคมภาคเกี่ยวกับพวกมหาวิทยาลัยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพวก land developer หรือว่าองค์กรท้องถิ่นต่างๆเหล่านี้สิ่งสำคัญที่สุดนอกเหนือจากที่เราไม่ได้รับความรู้ร่วมกันแล้วนะมันคือการสร้าง network สร้าง network ร่วมกันในการพัฒนาเมืองในการพัฒนานวัตกรรมของประเทศฉะนั้นอย่างที่บอกนะ CCIO เมื่อเรียนมาแล้วปุ๊บเนี่ยท่านจะเข้าถึง access ถึงคนที่เรียนตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่ห้าฉะนั้นมันเหมือนเป็น CCIO Family เป็นเหมือนครอบครัวที่เรามีหัวใจเดียวกันในการพัฒนาเมืองนวัตกรรมในการยกระดับเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเมืองนวัตกรรมการพัฒนาทิศทางในอนาคตเมืองที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในภาพรวมทั้งหมดรวมถึงเป็นพื้นที่ในการทำธุรกิจเป็นพื้นที่ในการสร้างนวัตกรอย่างไรที่บอกว่านะนวัตกรสร้างเมืองแต่เมืองก็สร้างนวัตกรแล้วเมืองก็สร้างความเปลี่ยนแปลงฉะนั้นในหลักสูตรนี้นะนอกเหนือจากความรู้ network ที่ได้เชื่อได้เลยนะท่านจะได้รับความรู้และได้รับเครือข่ายที่ดีในการพัฒนาเมืองนวัตกรรมไปด้วยกันค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนผู้ที่สนใจให้มาเข้าร่วมหลัก
ได้ค่ะอย่างน้อยน่าต้องขอเชิญชวนไม่ว่าท่านจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนหรือภาคสังคมนะถ้าท่านมีแนวความคิดในการที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของเมืองด้วยนวัตกรรมอยากสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ที่ท่านอยู่นะท่านสามารถที่จะมาสมัครเข้ามาเรียนหลักสูตร CCIO รุ่นที่หกได้นะซึ่งปัจจุบันนี้เปิดรับสมัครอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะคะซึ่งท่านสนใจสามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์นะ ซี ซี ไอ โอ ดอท เอ็น ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่สำคัญที่สุดการคัดเลือกเข้มข้นแน่นอนค่ะ